โฮมโซ่ลูก อย่าประมาทลูก ใจเย็นลูกอย่าประมาท บล็อกไว้ดี บล็อกมือไว้ดี เฮ้ย โดนไหมลูกโดนไหมพี่โดนไหมโดนนะ ขอให้โดนเถอะ
พอชนะยกแรกยกสองชนะแต่เป็นเหมือนไอ้ดีมอ่ะ
เออโดนโดนโดน โดนเอ้ย บอกให้ดีลูกบอกให้ดี บอกให้ดีลูก เออเอ้ย ดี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  ดีดีดีลูก อย่าไปพลาดเออ บล็อกให้ดีลูก บล็อกให้ดี บล็อกให้ดีลูก ระวังเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาล้มเราได้ ดีมากดีมากเอ้ย ดีมากดีมาก เออบล็อกดีเฮ้ยเออ เออ ถอยนะถอยถอย
บล็อกซ้ายบล็อกขวาไปเลย
เออเออ เออ ดีมากดีมาก เออดีมากดีมาก เออมันเยี่ยมแล้วไอ้โฮมมันเยี่ยมแล้ว ไอ้โฮมมันเยี่ยมแล้ว
เคยเห็นไอ้โฮมยิ้ม
เออไม่เห็นมันยิ้มแล้ว เออ
นี่เราประท้วงเหรอ
เขาประท้วงอยู่เอ้ยเราประท้วงครับ
ไม่ต้องถ่ายแล้วเพราะเตรียมไปอุ้มแห่เลย
อ๋อ
ได้ถ้วยแล้วพ่อ
ได้ถ้วยแล้ว เอ้
ไปอุ้มแห่เลย
เอ้ย โอ้โดน ไหลแล้วคะแนนไหลแล้ว คนมาไว้วันนี้มันมา
วันนี้มาจริง
วันนี้มาเต็ม
บอกแล้วว่าเอาให้เต็ม นี่ว่าอย่าดูหมิ่นเขา
เออ
ว่า
อ้าวพนิเจไปแล้ว